ใกล้ๆสถานีซอลึงงั้นเหรอ เกตเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เกตเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เกิดรอยแยกขึ้นอย่างไม่คาดคิด ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง โปรดอพยพโดยด่วน ขอย้ำอีกครั้ง อพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยโดยด่วน ฮะ นั่นมันแมงมุมทะเลทรายเหรอ จะหนีไปเลยก็ยังไงอยู่ จะจัดการเองซะเลยก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่ประกาศไปด้วยล่ะ ว่ามันคือเกตดันเจียนระดับหก นี่แหละนะเกาหลี มาทางนี้นะครับ ค่อยๆ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ กรุณาทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ใจเย็นๆครับ ถ้ามีใครบาดเจ็บก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที หลบไปยายหนู โอ้ย คุณไม่ได้เตือนพวกเขาเรื่องที่จะมีเกตปรากฏขึ้นตรงหน้าเหรอ ก็เล่นพูดคลุมเครือแล้วก็หายไปแบบนั้น ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เออทำไมคราวนี้ถึงไม่ตอบอีกแล้วเนี่ย อารมณ์เสียอยู่เหรอเฮ้ย ถ้างั้นกลับบ้านดีกว่า นักเรียนตรงนั้นน่ะ มาทางนี้ เฮ้ฉันเหรอ เดินคนเดียวมันอันตรายนะ เราเข้าใจว่าเธอกำลังกังวลอยู่ แต่ช่วยทำตามคำแนะนำของทางเราด้วย นี่แม่หนู ในเวลาแบบนี้ต้องทำตามเจ้าหน้าที่บอกนะ เอารีบไปที่ปลอดภัยกันเถอะ เอ่อ คือพอดีแม่กับน้องๆกำลังรออยู่ที่บ้านนะคะ อ่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวพวกเราก็ได้กลับบ้านเร็วๆนี้แหละ ไม่ใช่ค่ะ คือว่า อ่า นี่หรือว่าจะเป็นจิตวิญญาณของคนเกาหลีงั้นเหรอ ทีมกู้ภัยมาแล้ว ทีมปราบปรามมาแล้ว จะรีบปิดเกตเดี๋ยวนี้แหละ เออคุณคุณควอนคือว่านะครับ อย่าปิดนะ ลูกของฉันยังติดอยู่ในสถานี ซูบิน ช่วยซูบินด้วยนะคะ เออคุณแม่ครับใจเย็นๆก่อนนะครับ ซูบิน ซูบินลูกแม่ เอ่อขอโทษนะครับ คือว่าผมเป็น hunter ครับ ผมจะเป็นคนพาเด็กคนนั้นออกมาเอง ลูกชายแม่ เฮ้ยขยอนจีโอ รีบกลับบ้านมาเลยนะ ก่อนที่ฉันจะแฉตัวตนของเธอ ให้สื่อทั่วโลกรู้ นี่ขยอนจีรก ช่วยฉันด้วย ดูเหมือนว่าฉันจะติดลากแหอยู่ที่สถานีซอลึงนะ ฮะ บ้าเอ้ย ส่งข้อความไม่ไป ดูเหมือนว่าเราจะติดอยู่ที่นี่ไปอีกสักพักนะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ทั้งๆที่เพิ่งจะออกบ้านมาแท้ๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราเองก็ไม่ได้อยากกลับบ้านนี่นะ เอ่อ พอมาคิดๆดูแล้ว รู้สึกว่าที่นี่จะปลอดภัยกว่าเยอะเลย เฮ้ย ดูนั่นสิ พวก monster ไม่ใช่เหรอ ให้ตายสิ ที่นี่มีผู้ปลุกพลังอยู่บ้างไหม คนออกจะเยอะแยะตั้งขนาดนี้ บ้าเอ้ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตอนจะกลับจากที่ทำงานได้ยังไงกัน ฉันควรไปจัดการเลยดีไหมนะ แต่ว่าทีมปราบปรามก็อยู่ที่นี่แล้วนี่นะ หรือว่ารอไปก่อนดี เวแล้วมันกำลังมาทางนี้ เตรียมตัวยิง เจ้าพวกงั่งเอ้ยไม่รู้สึกตัวบ้างเลยหรือไง วางสิ่งกีดขวางให้มันเป็น pattern กว่านี้แบบนี้ถ้าเจอกับพวก monster ระดับห้าจะทำยังไงกันล่ะฮะ ขอโทษครับเร็วเข้าตั้งสติเข้าไว้ hunter ระดับ Triple B สังกัดทีมปฏิบัติการฉุกเฉินหน่วยกู้ภัยและปราบปรามที่หนึ่งควอนกเยนา หน่วยกู้ภัยและปราบปรามมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังไม่ปิด gate อีกล่ะ หรือว่าแม้แต่คุณควอนก็เอาไม่อยู่งั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นหรือไง ฮะหมายถึงเรื่องอะไร มีเด็กที่ออกมาจากสถานีไม่ได้นะตอนนี้ hunter ระดับ F กำลังเข้าไปช่วยอยู่ถ้าจะพูดถึงระดับ F มันก็นะตอนนี้ก็เลยต้องรอให้ผู้ชายคนนั้นออกมาก่อน ที่ให้ตายสิ ทำไม gate จึงโผล่มาหน้าสถานีด้วยนะ จะบอกว่าระดับ F อยู่ในนั้นแล้วเราไม่เข้าไปช่วยจะดีเหรอ นายคงไม่รู้จักรอยแยกดีพอสินะต่อให้พวกเราเข้าไปปิดมันลงได้แต่เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อความเป็นไปได้ที่มันอาจจะปิดลงด้วยตัวเอง ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็พวกเราอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเป็นครั้งที่สองเลย แม้แต่พวกระดับดีก็ยังกลัวที่จะเข้าไปเลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นเราก็หวังว่าเขาจะกลับออกมาอย่างปลอดภัยแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนั้นนี่ก็คงจะเป็นการถือกำเนิดของฮีโร่เลยก็ว่าได้ เตรียมตัวให้พร้อม ทีมหนึ่งเราจะเข้าไปข้างในกันเฮ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนควร การที่พวกมันยังไม่ออกมาแสดงว่าพวกมันทำรังเอาไว้ในสถานีแล้วเราจะต้องรีบปิดเกตเดี๋ยวนี้เลย ถ้ารุ่นพี่อยากจะปิดมันก็ปิดไปเลยก็ได้แต่ฉันจะเข้าไปข้างในอยู่ดี ฮะอะไรนะ ก็ฉันบอกว่าฉันจะเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในถ้าแกอยากจะปิดก็ปิดไปได้เลยไอ้สารเลวนี่ ฮะอออกมาแล้ว เจ้าหน้าที่ไปเอาเปหามาเร็วเข้า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ นั่นเด็กนี่กับระดับ F คนนั้นพวกเขาออกมาแล้วฮะ ฮีโร่ ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอโทษนะฉันขอถามชื่อคุณหน่อยได้ไหม ฮะ ผมชื่อแบ็คโดฮยอนครับ โห คนนั้นไงคนที่ช่วยเด็กเอาไว้ได้นะว้าวสุดยอดไปเลย น่าประทับใจจังน่าทึ่งสุดๆไปเลย ในที่สุดก็จบแล้วสินะ งั้นตอนนี้เราก็กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ ฉันคิดถึงเตียงจะแย่แล้วเอ้ยไม่สิฉันคิดถึงแม่จะแย่อยู่แล้วอะ ที่บ้านฉันต้องเป็นห่วงมากแน่ๆเลย ไม่น่าเป็นห่วงนะกลับไปตอนนี้น่าจะตาย นั่นสินะตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วด้วยเรากลับบ้านตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ ถ้างั้นผมจะเป็นคนไปส่งคุณที่บ้านแล้วกันนะฮะ ถ้างั้นเชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วนะครับ แจ๋วเลย ในที่สุดก็ออกไปได้แล้ว ทักษะชักจูงถูกเพิ่มเข้าไปแล้ว เฮ้ ผู้อ่านโชคชะตาผู้ทำสัญญาของคุณถอนหายใจ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณไปเรียนทักษะชั่วร้ายแบบนี้มาจากไหน เขารู้สึกกังวลต่อพ่อแม่และเพื่อนบ้านของคุณ เฮ้ หมายความว่าไงล่ะนั่น เฮ้ยกลับบ้านเลยแล้วกัน เขียนไดอารี่แล้วรีบนอนดีกว่า เดี๋ยวก่อนครับ ฮะ ได้โปรดช่วยผมด้วยเถิดนะครับ สุดท้ายแล้ว สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นสินะ ถ้าคุณไปตอนนี้แล้วก็ คุณควรกเยนาจะต้องตายแน่ๆ ไม่ใช่แค่คุณควรกเยนาเท่านั้น ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะตายไปด้วย ฮะ อะไรเนี่ย ทั้ง hunter และพลเรือนนับไม่ถ้วน ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะตายกันหมด รอบๆสถานีซอลึงจะกลายเป็นสุสานขนาดใหญ่ ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว คนที่แทบจะไม่ปรากฏตัวออกมา ทำไมถึงไปอยู่ที่สุสานนั้นได้ นั่นก็เพราะว่าตัวเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย มันติคอคือ monster ระดับสามที่ปรากฏตัวออกมาเมื่อเร็วๆนี้ ในหมู่ของพวกมันจะมีตัวที่กลายพันธุ์อยู่ เพราะงั้นมันจึงถูกจัดให้เป็นภัยพิบัติระดับสอง จริงๆแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพิสูจน์เรื่องนี้ยังไง ว่ามันคือความจริงหรือไม่ เอ่อแต่ขอร้องเถอะนะครับ นายรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ครับ ผมรู้ ราชินีแห่งซอสเซอร์เลอร์ฮะ gate มันปิดไม่ได้ ฮะ ว่าไงนะ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เวรแล้ว ต้องรีบแจ้งเหตุฉุกเฉินโดยด่วน ติดต่อทีมสนับสนุน ผมชื่อแบ็คโดฮายอน เปิดใช้งานทักษะพิเศษของพันธสัญญา บันทึกแห่งกริมบาลี การจุติ ตรวจสอบสิทธิ์ของคยอนจิโอเสร็จสิ้น ระบุเป้าหมาย คุณต้องการดำเนินการเอกสารของแบ็คโดฮยอนหรือไม่ ตกลง ประเภท มนุษย์ อัตโนมัติ วันที่สร้างเกิดข้อผิดพลาดในการอ่าน สถานที่คลังเก็บเอกสาร ผู้ใช้คยอนจีโอ ห้องสมุด ทั่วไป รายชื่อบุคคล อายุ ยี่สิบห้า ปี ระดับพลัง F ประเภทต่อสู้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ลำดับ ranker อยู่นอกเหนือเขต อุปนิสัย กล้าหาญจิตใจดี คอยนึกถึงผู้อื่น สังกัด โลก เกาหลี สังกัดย่อย ไม่มี พันธสัญญา ปิดผนึก ฉายาแรกยังไม่ถูกกำหนด ฉายาพิเศษ ผู้ย้อนกลับรอบที่สอง ตัวเอกของโลกที่ล่มสลาย ฮะ รอบที่สองเหรอ ฉายา ตัวเอกของโลกที่ล่มสลายงั้นเหรอ ตอนนี้คุณเชื่อผมแล้วใช่ไหมครับ ขอร้องเหรอครับ เราไม่มีเวลาแล้ว อืมก็ได้ แต่ฉันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง เอ่อ ได้ครับ ถ้าผมทำได้ ผมจะยอมทุกอย่างเลย เสร็จจากนี่แล้วล่ะก็ อย่ามาเจอกันอีกนะ หรือถ้าบังเอิญเจอกันก็อย่ามาพูดคุยกับฉัน ไม่งั้นนายตายแน่ เอ่อ ครับ ตัวเอกงั้นเหรอ แถมยังเป็นตัวเอกที่เป็นผู้ย้อนกลับอีก นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ถึงจะไม่รู้ว่าโลกที่ล่มสลายนั่นคือโลกไหน แต่มันมีตัวตนแบบนั้นอยู่จริงเหรอ ถ้าขืนเข้าไปพัวพันด้วย คงมีเรื่องน่ารำคาญตามมาแน่ วุ่นวายชะมัดเลย รีบทำให้จบจบและรีบถอยห่างดีกว่า อันดับหนึ่งจะใช่อันดับหนึ่งเหรอ ต้องใช่อันดับหนึ่งแน่ๆ ได้ยินมาว่าหลังจากเป็นอันดับหนึ่ง เธอก็ใช้ชีวิตเงียบๆ อย่างสงบสุขมาตลอดเลยนี่นะ เฮ้ มีคนบอกว่าเห็นโจอยู่แถวๆคังวอนนะ นี่ฉันถูกหลอกเหรอเนี่ย ถ้าเป็นฉัน ฉันก็เชื่อคำพูดของคนที่เห็นเหตุการณ์นะ เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนจริงมากจนน่ากลัวเลยล่ะ เออ มันก็แปลกๆนะ เพราะไม่มีใครเขียนบทความหรือโพสต์เรื่องที่เขาพบเห็นมาเลย ก็เป็นไปได้นะ ถ้าฉันเจอกับตัวเข้า ฉันคงจะเขียนจนทำออกมาสองหมื่นหน้าได้เลยล่ะ สวรรค์และนรก สวรรค์คือผู้ที่ส่งสารของพระเจ้ามาให้ และมันเป็นสถานที่ที่มอบความสุขให้ไปตลอด นรกคือสถานที่ของเหล่าผู้ไม่ศรัทธาที่ต้องทุกข์ทนทรมานไปตลอด แรงศรัทธาคือความอยู่รอด ความอยู่รอดคือแรงศรัทธา ผู้ส่งสารพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ เฮ้ย โฆษณาต้มตุ๋นอีกแล้วเหรอ ไม่ว่าจะมองอย่างไง การกำจัด monster กับรอยแยกพร้อมๆกันในคราวเดียวเนี่ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ เวทมนต์มั้ง ต้องเป็นทักษะเฉพาะตัวของ ranker ระดับสูงแง่แง่แม้แต่ฉันที่เป็น ranker ที่ติดอันดับยังทำแบบนั้นไม่ได้เลยนะ แค่ดูก็น่าจะรู้ได้แล้วแน่ว่า น่าจะเป็นทักษะที่มีผลตามมาแน่ๆ เพราะแบบนี้จึงไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ให้เห็นกันบ่อยๆ มีผลตามมาเหรอ โห แต่ยังไงฉันก็รู้สึกซาบซึ้งจริงๆนะ เพราะว่าฉันเป็นผู้สัญจรไปมาบริเวณซอนลึงอยู่บ่อยๆเอ้ย ผลตามมาบ้าบออะไรกัน ของแบบนั้นทำอะไรยายนั่นไม่ได้หรอก ทั้งๆที่ปกติทำตัวขี้เกียจไปวันๆแท้ๆเลย ทำไมคราวนี้ถึงยอมลงมือกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันที่โทรไปคราวก่อนนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เด็กผู้หญิงอายุยี่สิบปี ฉันว่าจะไล่เธอไปที่ไหนสัก เอ๊ะ ไม่สิ ฉันว่าจะส่งเธอไปที่นั่นนะคะ อ๋อ จบแล้วพี่สาวฉัน คงมีความสุขกับอิสรภาพมากเลยสินะ งั้นก็ขอให้มีความสุขกับอิสรภาพครั้งสุดท้ายของเธอนะ เปิดใช้งานทักษะพิเศษของพันธสัญญา บันทึกแห่งกลิมบาลี การจุติ ตรวจสอบสิทธิ์ของคยอนจีโอเสร็จสมบูรณ์ จัดทำเอกสารข้อมูลทั้งหมดภายในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร ปรับเปลี่ยนพัฒนาการ ฉันจะกำจัดความเป็นไปได้ของรอยแยกที่กำลังจะถูกเปิดออก อนาคต กำลังสูญสลายงั้นเหรอ นายรู้อะไรอีกไหม บอกมาเร็วๆสิ อ่าครับ พอได้มาเห็นกับตาของตัวเองแล้ว นี่สินะ ราชินีแห่ง Sorcerer ปรับเปลี่ยนพัฒนาการเรียบร้อยแล้ว แค่นี้พอแล้ว ใช่ไหม อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วมันน่าอายชะมัดเลย อย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะ โกยละยม เฮ้ เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าอิงจากนิยายที่เคยอ่านมามากกว่าร้อยเรื่องแล้วแล้วก็ สภาพคร่าวๆ มันก็น่าจะประมาณว่า ตัวเอกแบบนั้นมักจะตีสนิทกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อะไรทำนองนี้แง่แง่ <laughs> อันนี้ดูดีจังเลยนะครับ ซื้อที่ไหนล่ะครับ ราชินีแห่ง Sorcerer ไปปีนหอคอยด้วยกันนะครับ และตามติดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ราชินีแห่ง Sorcerer คุณชอบการตกแต่งภายในของบ้านพักคนชราไหมครับ วงเล็บ ขยอนจีโอ มโนล้วนๆ ฮะ ในที่สุดเน็ตก็เล่นได้สักที ในสถานการณ์แบบนี้ ใครรัวแชทมานะ เฮ้ ลูกชายแม่ แม่อยู่ในห้องของเธอแล้วนะ แถมเก็บของใช้ให้เธอแล้วด้วย เฮ้ ดูนี่ ดูเหมือนว่าแม่จะคุยกับเจ้าอาวาสที่ไหนสักแห่งในคังวอนนะ จากที่ฉันแอบฟังดูแล้ว ได้ยินมาว่าต้องนั่งสวดมนต์ทุกๆเช้าด้วย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เที่ยวให้สนุกนะพี่สาว ไม่จริงนะ ไปไหนของเขากันนะ ดึกมากขนาดนี้แล้วด้วยสิ นี่ นายนะ มีเงินมีบ้านไหม เฮ้ ครับผผมเหรอ ให้ฉันไปนอนด้วยคนสิ ได้ไหม เฮ้ เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ ก็บอกว่าขอไปนอนด้วยคนไงเล่า